วัน ตา ตังหมู่ปวงแม่ลาง ดอกไม้ น้ำส้มปล่อย น้ำมา พร้อมพรำเนอ ใน ยอใส่หัว มันไทย ยืนน้อมสู มา หลอนว่าได้ลวงล้ำ ปะมา ตา ตั้งกายและวาจา ล่วงล้ำ จิตใจมโน ทาวา ลัง ผิดแผกหลง ลืม ขออย่าเป็นบาปซ้ำ จุงได้ อา ภัย สงสารตนต้านเจ้า แล นา จำพรากจากศรัทธา หนุ่มเฒ่า จากรำพี่ไร หา ตุกคำคืน เฮย จากทนตุกมนเศร้า บ่เว้นคืน วัน พระเนรศิษย์หนุ่มน้อย หลายตน และ ศรัทธา เววน บ่มให้ ละมิตรตัว แห่งหน เปื้อนหมู่สงฆ์ เฮย บ่หวังจักอยู่ใกล้ วางเว้นเป็น นิรันดร์ ยอมือสา ใส่เกล้า วัน ตา นิมนต์สังขารและวิญญา ณ ต้านเจ้า ได้โคดคาย ไกลกา คืนสู่ต่าง ดี จุมศิษย์โยมใหญ่น้อย น้อมส่ง สาการ วันตามิพันเตสัพ
เตสัพปังอาปะราทังคัมมาทะเมพันเตมยากะตังปุญญังสามินานุโมทินตาปังสามินากะตังปุญญัง หังตาตะปังสาธุสาธุอนุโมทา มิวันตามิพันเตสัพปังอาปะ ทังคัมมาทะเมพันเตมยากะตังปุญญังสามินานุโมทินตาปังสามินากะตัง ไมหังตาตัปปังสาธุสาธุอนุโมทามิวันตามิพันเตสัพพัง ราทังคัมมาทาเมพันเตมยากะตังปุญญังสามินาอนุโม ตาปังสามินากะตังปุญญังไมหังตาปังสาธุสาธุอนุโมทา มิ ท่านมหาสมบูรณ์ ได้นำขันขึ้นเตนแล้วความขันลงแล้ว ขออย่าได้เป็นบาปเป็นกรรมขอจิตตะดวงวิญญาณท่านพระครูบัณฑิตปริยัตยาธร อนุญาตโตดโพดคือเป็นอโหสิกรรม ขอท่านมหาตุลุงแดงอย่าได้ห่วงหลวงพ่อพระครูโกศลธรรมวิจัย บ่ต้องห่วงหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภออย่าได้ห่วงพระภิกษุสงฆ์องค์เณรลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาไปหลัง ต้นไม้ต้นตอกการงานคณะสงฆ์ที่ท่านพระมหาเคยทำไว้ผู้อยู่ไปหลังจากสืบวัดแตนวาจะดูแลหลวงพ่อสืบแตนท่านอาจารย์ไปไปหน้าท่านมหาสมบูรณ์ก็จะดูแลหลวงพ่อสืบต่อท่านมหาไปแหมจะอย่าได้ห่วงวัดเพื่อได้ปงวัดปงวาปงกุฏิวิหารศาลาทุกอย่างทุกประการ